สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยู่ในสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบห้านะครับสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบห้าพระคัมภีร์ ว่าอย่างนี้บอกว่า จงอุตส่าห์สำแดงตนว่า ได้ทรงพิสูจน์แล้วเป็นคนงานที่ไม่ต้องอาย ใช้พระวจนะแห่งความจริง อย่างถูกต้อง พี่น้องครับวันนี้เราขอบคุณพระเจ้ามากๆที่อาจารย์เปาโลเนี่ยหนุนใจเราแล้วก็หนุนใจทิโมธีในเวลานั้นแล้วก็รวมมาถึงเราในเวลานี้ด้วยอาจารย์เปาโลพูดบอกว่า นี่เป็นหน้าที่ของเรานะครับคำว่าจงนี่เป็นคำสั่งเราจำเป็นต้องสำแดงตัวตนว่า พระเจ้าพิสูจน์เราแล้วนะว่าว่าพระเจ้าเนี่ยได้พิสูจน์เราจริงๆแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้เชื่อที่เก็บตัวเงียบๆไม่ได้เป็นผู้เชื่อที่ไม่พิสูจน์ตัวเองว่า เราเป็นคนงานที่ไม่ต้องอายไม่ได้นะครับไม่ต้องอายแต่นี้ไม่ใช่เราอายแต่ว่าพระเจ้าอาย นะเป็นคนงานของพระเจ้าที่ทำให้พระเจ้าอับอายเป็นคนงานที่ ไม่มีความสามารถเป็นคนงานที่ไม่รู้หน้าที่เป็นคนงานที่เข้าใจคำสั่งหรือใช้คำสั่งของเจ้านายผิด ฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกให้เราอย่างนี้ครับบอกว่าเราจำเป็นต้องอุตส่าห์สำแดงตนว่าได้พิสูจน์แล้วเป็นคนงานที่ไม่อายฉะนั้นเราไม่ได้แค่พูดว่าเราเราเองเนี่ยเป็นคนงานที่ไม่อายนะครับ เราจะต้องพิสูจน์ด้วยพฤติกรรมในชีวิตของเราในพระคัมภีร์ใช้คำว่าอุตส่าห์แปลว่าในการพิสูจน์ว่าเราใช้พระวจนะ เป็นคนงานที่ไม่อายของพระเจ้าเนี่ยหมายความว่า มันยากเนี่ย แล้วก็มันจำเป็นต้องใช้วินัยมากๆและมันจำเป็นที่จะต้อง เอ่อเรียกว่าละเอียดแล้วก็ครบทุกกระเบียดนิ้ว มันต้องไม่พลาดถ้าพระเจ้าสั่ง เราต้องทำ นะครับฉะนั้นเราจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเราเป็นผู้เชื่อเราเป็นคนงานของพระเจ้าพระเจ้าใช้เราพระเจ้า สั่งเราพระเจ้ามอบหมายหน้าที่ให้เราเราจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ด้วยการ ประพฤติออกมานะพระคัมภีร์ใช้คำว่าคนงานที่พระเจ้าไม่อายเนี่ยที่พระเจ้าแบบเออคนนี้เป็นคนงานของฉันพระเจ้าพูดได้ภูมิใจมากนะครับก็คือคนที่ใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าอย่างนี้นะในชีวิตคริสเตียนเนี่ยหลายครั้งเนี่ยหลายสถานหลายสถานการณ์นะเรามีความรู้พระคัมภีร์แล้วเราก็เอาความรู้พระคัมภีร์เนี่ยหลายคนนะเอามาอ้าง ตามความชอบใจของเรา ตามความอยากตามตัณหาของเราเราไม่ยอม เชื่อฟังพระคัมภีร์อย่างตรงไปตรงมา เราไม่ได้ใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้องแต่เราใช้พระวจนะแห่งความจริงแบบบิดเบี้ยวนะบิดเบี้ยวเลยนะ ยกยกตัวอย่างเช่น นะถ้าเรา พระคัมภีร์ไม่ไม่ไม่ใช่ท่านะขอโทษพระคัมภีร์สั่งให้เราถวายสิบลดนะครับเราก็ต้องถวายสิบลดจริงๆรายได้ที่เราได้เข้ามาเราจะต้องหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมา แต่หลายคนเนี่ยก็ไม่หักนะครับไม่หัก บางคนก็จะคิดเล็กคิดน้อยเช่นหักต้นทุนนี้ไปหักต้นทุนนี้ไปอันนี้ก็เป็นต้นทุนนั่นก็เป็นต้นทุนสุดท้ายเนี่ยเราบอกเอาเฉพาะกำไรแล้วกันเนาะเหลือเท่านี้ให้พระเจ้าก็พออย่างเงี้ย เราใช้เล่ห์เหลี่ยมกับพระเจ้าแต่หลายครั้งเราไม่ได้ใช้ความจริง ตรงไปตรงมานะหรือเหมือนอย่างอ่ะพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้เชียร์ให้เราดื่มเหล้านะแล้วก็ยิ่งยิ่งไม่อยากให้เราเมาด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหล้าเนี่ยสุราเป็นสาเหตุหลายหลายเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการฆ่าฟันการหย่าร้างการข่มขืนการล่วงประเวณี โอ้โหมัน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 เป็นแบบนี้นะ ฉะนั้นพระคัมภีร์ก็ไม่ได้เชียร์ให้เราดื่มเหล้า แต่ คนที่ใช้พระวจนะแห่งความจริงไม่ถูกต้องเนี่ยก็บอกว่า เอ้ยเราก็ดื่มเลยดื่มเลยดื่มเหล้าได้พระคัมภีร์ไม่มีข้อไหนบอกว่าห้ามดื่มเหล้ามีแต่บอกห้ามเมา อืมหลายคนตั้งใจบิดพระคัมภีร์ตามความชอบของเรานะครับ แล้วก็ลักษณะการดื่มเหล้าของเรากับของคนในประเทศไทยเนี่ยคือคนเอเชียคนในประเทศไทยเนี่ยกับกับ กับคนยิวในสมัยพระเยซูเนี่ยมันต่างกันนะเรากินเป็นขวดนะครับเมาเลยอะเมาทุกวันนะหลายคนเนี่ยนะครับฉะนั้นเราเองต้องรู้จักใช้พระวจนะความจริงอย่างถูกต้องนะครับ นะหลายคนรู้คัมภีร์แต่หลายคนบิดพระคัมภีร์ ถ้าเราจะเป็นคนงานของพระเจ้า เป็นคนรับใช้ของพระองค์ เป็นคนที่ร่วมในพันธการในการทำพันธกิจของพระองค์เนี่ย เราจำเป็นจะต้อง ใช้พระวจนะแห่งความจริงด้วยท่าทีด้วยจิตใจที่ซื่อตรงข้างในคือเจตนาของพระคัมภีร์ว่าอย่างไงเราก็ทำอย่างนั้นเราห้ามเอาไปอ้างห้ามเอาไปบิดเบี้ยวห้ามเอาไปทำให้มันเพี้ยนไปนะครับ ฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาหลายคนรู้พระคัมภีร์แต่ ไม่ใช้พระคัมภีร์อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง รู้พระคัมภีร์แต่ใช้พระคัมภีร์ไม่ถูก เอาพระคัมภีร์ไปตอบคำถามเฉยๆเอาพระคัมภีร์ไปแสดงให้คนอื่นรู้ว่าฉันรู้พระคัมภีร์เยอะแยะฉันรู้จักพระเจ้าพระเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นเรื่องราวมันมีตอบได้หมดแต่ตัวเองไม่ได้พบพระเจ้าเลยเหมือนฟาริสีหลายคนเหมือนธรรมจารย์หลายคนในพระคัมภีร์สมัยพระเยซู เขารู้พระเยซูเกิดที่ไหนนะเขารู้เลยเขาไม่ต้องเปิดพระคัมภีร์เขาตอบได้ แต่เขาไม่ได้ไปพบพระเยซูเขาอยู่ไม่ไกลเขาไม่พบพระเยซูนะโหราจารย์มาตั้งไกลนะมาเป็นปีรอนแรมมาเป็นปีแต่เขาพบพระเยซูและโหราจารย์ไม่รู้ด้วยพระเยซูเกิดที่ไหน แต่ปุโรหิตธรรมจารย์เขารู้แต่เขาไม่พบพระเยซูพบไม่ได้เขามีความรู้แต่เขาไม่ได้ใช้ความไม่ได้ใช้พระวจนะความจริงอย่างถูกต้องไงเพราะว่าเขาเอาไปตอบ ไม่ได้เอาไปทำ นะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับอยากให้เราเองเนี่ยอย่าเป็นแค่คนที่รู้เราต้องรู้ว่าพระวจนะเนี่ยเป็นพระวจนะแห่งความจริงหลังจากนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้อย่างถูกต้อง นะครับตรงกับเจตนาของเรา อาจารย์เปาโลเคยพูดว่ามีบางคนเนี่ยเขาเที่ยวไปประกาศไปรับใช้พระเจ้าเพียงเพื่อว่าต้องการได้เงินทอง เพราะว่าพระของเขาคือกระเพาะการไปรับใช้ของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ นะอาจจะเป็นแค่เรียกว่าอะไรนะเป็นแค่ การไปรับใช้ของเขาอาจจะเป็น อาชีพอาชีพหนึ่งอ่ะใช่ นะครับฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาการรับใช้พระเจ้าของเราเนี่ยอาจจะเป็นแค่ การอยากได้หน้าได้ตาหรือเปล่านะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเจตนาเจตนาข้างในเราการใช้พระนะของพระเจ้าอย่างถูกต้องก็เป็นเจตนาที่อยู่ข้างในเราด้วยฉะนั้นพระคัมภีร์เชียร์เรานะพระวจนะของพระเจ้าสั่งอะไรเราต้องทำตรงไปตรงมาตามเจตนาพระคัมภีร์ไม่ใช่ตามเจตนาของเรา ฉะนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและช่วยเหลือเราทั้งหลายด้วยนะช่วยให้เราต่อไปนี้เราต้องอุตส่าห์สำแดงตนพิสูจน์แล้วว่าเป็นคนงานที่พระเจ้าไม่อายไม่ขายหน้า ด้วยการ ใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้องตั้งแต่วันนี้ทุกวันอ่านพระคัมภีร์ประพฤติตามพระคัมภีร์ตามเจตนารมณ์พระคัมภีร์ไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะเป็นยังไงเราจะเสี่ยงเราจะขาดทุนเราจะต้องเสียเปรียบเราต้องไม่เป็นไร ตามพระคัมภีร์เลย และนั่นคือคนงานที่ พระเจ้าไม่อายนะ ขอพระเจ้าทรงเมตตาและอวยพรเราทุกคนนะครับ พอดีวันนี้ก็ขอพระเจ้าช่วยเพราะว่าอยู่ในช่วงที่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ มากับนักศึกษาแล้วก็พานักศึกษามาทีมประกาศ นั้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเลยนะครับ รวมทั้งทีมที่อยู่ทางภูเก็ตด้วยเพื่อเราจะ ใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ